นี้เมื่อแฟนอยากจะกินมะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอม อ่ะ เรามาถึงสวนแล้ว อันนี้เป็นสวนแบบกล้วย มะพร้าวต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังไง บันได เดี๋ยวเราจะยกบันไดอันนี้มีดเอาปะ คนจะกินถ่ายให้เลย คนถ่ายค่ะอันนี้ต้องใช้ปะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็คือแบบได้ฤกษ์ได้ชัยสามีเออแฟนอยากกินมะพร้าวอ่อน
คอนเทนต์ก็ต้องมี มะพร้าวก็ต้องกินนะ
มะพร้าวอ่อนๆก็เลยแบบว่าเออเอาใจเขาหน่อยด้วยการพามาเก็บมะพร้าวอ่อนจ้าเป็นไง เป็นไงเรางานงานหลวงแล้วงานหลวงดีแล้วงานราชงานงานส่วนตัวก็ต้องดีเหมือนกันทุกคนในเมื่อเขาอยากกินเราก็จัดให้นะคะทุกคนค่ะเราแบบว่าเอออย่าให้ขาดอย่าให้ขาดตกบกพร่องในเมื่อแบบงานติ่งเราก็แบบดีแล้วฉะนั้นก็คืองานในครอบครัวเราก็ต้องดีเหมือนกันทุกคนวันนี้ก็คือแบบว่าเออไปเก็บมะพร้าวให้พี่เปิ้ลกันนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือแบบสวนอันนี้ก็คือเป็นมีทั้งกล้วยมีทั้งมะเอ่อมะพร้าวมีทุเรียนด้วยแต่ทุเรียนอีกหลายปีเลยมีขนุนมีมะนาวเออมะนาวยักษ์ทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูมะนาวยักษ์แต่อันดับแรกก็คือเป้าหมายหลักๆของเราก็คือมะพร้าวอ่อนไม่รู้อ่อนจริงอ่อนปลอมตอนนี้ก็คือเอาบันไดมาเสร็จแล้วมาถึงต้นมะพร้าวแล้วใช่ปะเราก็ต้องแบบว่ากางบันไดก่อนบันไดอันนี้ดูเหมือนฉันยกเบาๆใช่ปะดูเหมือนว่ามันเบาแต่ที่จริงคือหนักมาก แต่เราก็ต้องโชว์ความฟิตปึงปังให้กับแฟนเราได้เห็นว่าเออฉันสามารถนะฉันทำให้คุณได้นะอะไรอย่างนี้แกเข้าใจปะเราอย่าไปอ่อนแอต่อหน้าเขาเราอย่าไปอ่อนแออ่อนแอได้บ้างเป็นบางเรื่องแต่เวลาเราทำงานให้เขาเห็นเนี่ยคือเราอย่าอ่อนแอ
ฝั่งนี้อยู่นี่เหรอ ไอ้ยะ แหล่งออกก็ก็ออกตอนนั้นร้อยเร่งนะ
เราต้องเข้มแข็งเราต้องแข็งแรงเข้าสู้แกเออ
แม่เอ้ยใหญ่โต
เนี่ยแล้วเนี่ยยกบันไดยกบันดงบันไดแกแล้วบันไดอันนี้คือกางยากมากเออมันแบบมันเหมือนกับว่าน้ำมันมันไม่ดีหรือยังไงนี่แหละแล้วมันกางยากมากเนี่ยพอเรากางเสร็จแล้วใช่ป่ะแกเราก็จะเอาบันไดไปพิงกับต้นมะพร้าวเพราะว่าเราไม่มีวิชาขึ้นต้นมะพร้าวเนาะเราขึ้นไม่เป็น
ไอ้ มันได้ได้ลูกใหญ่ๆไม่ใช่กี่ลูกเลยแม่สองสามลูกเอง ฝั่งโน้นฝั่งนี้
อันเนี้ยพวกแกดูดูระยะเนี้ยดูเหมือนมันต้นมันต่ำนะแต่ที่จริงคือต้นมันสูงแกแล้วแบบเราไม่สามารถขึ้นไปเอาข้างบนได้แกเข้าใจปะเราไม่มีวิชาปีนต้นมะพร้าวฉะนั้นเราก็เลยแบบต้องใช้บันไดในการเป็นตัวช่วยแกแล้วพอวางปุ๊บอ่ะขี้ฝุ่นขี้ผงที่ต้นมะพร้าวก็คือแบบหล่นใส่ตาเจ็บมากแกแสบตามากแต่ไม่เป็นไรอะแกเราต้องสู้ เราต้องอย่าไปหยองแค่นี้อ่าเราก็ขึ้นไปเลย เราก็ขึ้นไปให้แฟนเราเห็นเลยว่าเออฉันทำเพื่อเธอนะฉันทำได้นะเธออยากกินใช่ไหมล่ะเดี๋ยวฉันจัดให้เธอเลยเออฉันก็ขึ้นไปเลยทั้งที่ฉันนี่คือกลัวความสูงมากขาฉันคือสั่นพับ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 แกแต่ยังไงแฟนอยากกินไงแฟนอยากกินเราก็ต้องจัดให้อันนี้คือเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะแกก็คือแบบเราเลือกเฉพาะลูกที่มันใหญ่ๆคิดว่ามันแบบว่าเออสุกแล้วอะไรประมาณเนี้ยคิดคิดว่าแบบมันเป็นเป็นเป็นเนื้ออ่อนๆแล้วข้างในเพราะว่าเออในทลายนึงเนี่ยบางลูกมันยังแบบไม่เป็นเนื้อมันยังไม่แบบมีอะไรเลยมันยังลูกเล็กอยู่เราเลือกเฉพาะลูกที่ใหญ่ๆเออเลือกลูกใหญ่ๆไว้ก่อนว
เออลูกแก่ๆไม่กี่ลูก ลูกใหญ่ๆไง นั่นแหละ
วิธีการเลือกมะพร้าวอ่อนนี่เขาเลือกกันยังไงทุกคนใครเลือกเป็นบ้างส่งข้อความคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเพราะว่าแบบบางทีอะเราเลือกมาเราคิดว่ามันอ่อนแล้วแต่ที่ที่ไหนได้พอเราผ่าออกมาก็คือแบบว่าไม่มีเนื้อมีแต่น้ำเออแต่วันนี้ก็คือได้มาหลายลูกมากแกสี่ห้าลูกห้าหกลูกเกือบสิบลูกอ่ะก็คือแบบกินอิ่มกินฉ่ำเลยเพราะว่าแบบอร่อยมากแบบฉ่ำๆเลยแกก็คือได้มาหลายลูกมากแล้วก็เป็นลูกใหญ่ๆด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าข้างในมีเนื้อไหมเพราะว่ายังไม่ได้แกะยังไม่ได้เปิดดูแต่ว่าคิดว่าถ้าไม่มีเนื้อก็คงจะมีน้ำแหละเพราะลูกมันใหญ่เออ
อาศัยเอาปันนี้เลยไงไอ้
<laughs> ได้ปะเออแต่คือได้หลายลูกมากเพราะว่าแต่ละทลายอ่ะลูกขนาดลูกมันก็ไม่เท่ากันในทลายหนึ่งก็ได้แบบเขาเรียกเป็นอะไรทลายหรือลายเหรอเออในทลายหนึ่งอ่ะก็แบบได้ลูกสองลูกสามลูกอะไรอย่างเงี้ยแกบางบางทลายอ่ะลูกบางอันอ่ะมันก็ไม่เท่ากันมันลูกเล็กลูกใหญ่ฉะนั้นเราก็เลือกแต่ลูกใหญ่ๆมาก่อนก็ไม่รู้ว่ามันวิธีการเลือกจริงๆมันคือยังไงแต่คือแบบแกตอนแรกใช้อีโต้สับใช่ไหมแต่ว่าแม่งสับยากเหลือเกินก็เลยแบบปั่นเป็นลิงเลยแกหมุนเหมือนววิชาลิงวิชาลิงก็เรียกวิชาลิงป่ะป๊าแบบเออปั่นเป็นลิงเลยรู้สึกว่าการที่ว่าเราหมุนหมุนหมุนเป็นลิงอ่ะหมุนหมุน
ลูกบน เออ ลูกบน
ใช้มือในการหมุนอ่ะมันจะง่ายกว่าง่ายกว่าวิธีการสับเพราะว่าตอนแรกสับก็คือแบบ
แล้วก็ลูกฝั่งนี้อีกสองลูกก็จบละ ไอ้นู้นไม่ต้องเอา
สับไม่ค่อยเข้าไม่รู้ว่ามีดเราไม่คมหรือว่ามันเราสับไม่เป็นหรืออะไรยังไงแต่คือแบบพอเราใช้วิชามือเท่านั้นแหละพอเราใช้วิชามือเท่านั้นแหละมันง่ายแกมันแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็คือได้หลายลูกเลยเออแป๊บเดียวเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันต้องใช้วิชามือแกเห็นหรือยัง
มันยังเล็ก เป็นลิงเป็นลิง
มันต้องวิชามือเท่านั้นแล้วคือมือกล้องก็คือสั่นพับพับพับแต่คือขาฉันน่ะเกร็งหมดแล้วนะขาฉันตึงหมดแล้วเพราะว่าฉันเกร็งไว้
ใช้ได้ใช้ได้ ฝั่งนี้ทีนี้เออ
ฉันกลัวตกมากแต่คือแบบยังไงต่อหน้าแฟนเราต้องแบบอืมเข้มแข็งอย่าไปอ่อนแอเขาเห็นว่าเรากลัวแต่ที่จริงเรากลัวมาก <laughs> เออได้มาหลายลูกได้มาหลายลูกวันนี้ก็คือแบบเขาก็น่าจะได้กินน้ำมะพร้าวฉ่ำๆแล้วแหละแกเออในส่วนเนี้ยอยากจะบอกว่าขนุนน่ะมันก็ชอบเป็นแบบว่าเป็นขึ้นเป็นดำๆแล้วก็เป็นเหมือนกับผิวไม่เรียบอ่ะเขาเรียกว่ามันเป็นติดเชื้อราหรืออะไรสักอย่างแล้วมันก็ไม่เคยได้กินเลยอ่ะทั้งที่แบบลูกมันก็ใหญ่มากออกลูกก็เยอะ
โอเค แล้วก็ไอ้ลูกลูกลูกล่างนั้นอีกลูกเดียว เออ น่าจะได้ไหม
ใครมีวิธีการอะไรในการทำให้แบบเราสามารถได้กินขนุนไหมเพราะว่าแบบไม่เคยได้กินเลยทั้งที่แบบมันออกผลดกมากนะแต่แบบมันออกดำๆอ่ะก็เลยไม่ไม่ได้กินเลยเออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมใช้วิธีการปั่นใช้วิธีการปั่นเออ
เออได้ได้
<laughs> เป็นลิงเลยชำนาญเจีย อ่า ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายแล้ว ลูกนี้จบก็คือได้ลงแล้วนะ
ส่งส่งไซเรามาจ่าไว้ทักนิดเดียว
เออ เออหมดแล้ว หมดแล้วเยี่ยมเลิศ
<laughs> ทักเอามาแล้ว
เออ พี่เปิ้ลบอกว่าพอ พอ พอได้แล้ว เออ โยนมีดลงมาก่อน แต่ตอนจังหวะจะลงอะแกเอ้ยขาสั่นมากขาสั่นมาก
ไม่ทันไหนทักไม่ทันไหนทักหลอกนี่
ขาฉันคือสั่นมาก เพราะว่าฉันกลัวความสูง เอาจริงๆ ฉันกลัวมาก แต่ยังไงก็คือเพื่อเขาไงรักเขา เขาอยากกินเราก็ต้องจัดให้ แต่คือขาสั่นพับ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 เลยนะแก แต่ยังไงล่ะ ในเมื่อเขาอยากกินเราก็ต้องจัดให้เขาอะเนี่ย ภูมิใจ
อ่ะไป
ภูมิใจมาก เห็นไหมภูมิใจ เออ ภูมิใจอ่ะให้เธอเลย
ได้แล้วจ้ะ มะพร้าว อ่ะให้เธอเลย เธออยากกิน
อ่ะไป
ไอ้ก็อยากกิน
ไม่ได้พาถุงมาทุกทีเลยลืม
นี่ไงป๊าเอาถังมาแล้วเนี่ย เนี่ย วันก่อนมันจะมีมะนาวลูกใหญ่ทุกคน ที่จะถ่ายทุกคนดูนู่นเนี่ย แต่มันเสียหมดแล้วตอนนี้นี่ เห็นไหมอันนี้คือมะนาวนะ แต่มันเสียหมดแล้วอะ เห็นไหม นี่คือมะนาวนะจ๊ะ แต่มันเสียหมดแล้วไม่ค่อยมีใครกินอะ มาดูพวงสดๆดีกว่า นี่ มะนาว มะนาวยักษ์ <laughs> ร้อนมาก ได้มะพร้าวให้พี่เปิ้ลแล้ววันนี้ พี่เปิ้ลก็คือภูมิใจในตัวฉันแล้วแหละ เพราะว่า ฉันได้มะพร้าวให้เขาละ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยววันนี้เก็บมะพร้าวเสร็จเดี๋ยวจะเข้าไปดูในสวนปาล์มด้วย